สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับสาวสว่าง Life in Belgium อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอเรื่องดีๆนะคะ จากพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ได้นำเสนอเรื่องราวเข้ามาเนาะ อยากจะเล่าสู่กันฟังเนาะ อ่ะ เป็นเรื่องยังไงอะไร เราขอเกริ่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราคุยเมาท์มอยกับเรื่องฝรั่ง สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะทุกคน สวิตท่านหนึ่งเนาะ ที่เตะลูกคิกนั่นแหละทุกคน ลูกคิกนะคะ ที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดนะคะ ก็เลยจัดต่อคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันฉนวนกันยังไงทุกคนมาฟังดีๆนะ หลังจากที่พี่เขาได้มารู้เรื่องราวของคุณหมอแล้วเนี่ย นี่แหละมันสืบเนื่องมา พี่นึกออกทันทีทุกคน แต่เนื้อหาพี่เขาบอกว่าวันหลอนๆนะ ให้คอน คอนเทนต์มาด้วยนะทุกคน วันหลอนๆกับประสบการณ์ในวันเกิดนั่นเองนะคะ สวัสดีจ้า เพิ่งเห็นตอนเช้าเป็นคนนอนเร็วมากนะคะ อยากเล่าประสบการณ์ฝรั่งคนนี้ ด่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองอ่ะ ปีที่แล้วพี่ไปดูแม่เปลี่ยนกับพี่ชายคนละหกเดือน พอครบกำหนดพี่เลยกลับไปเยี่ยมลูกที่ภูเก็ตอ่ะ ระหว่างเยี่ยมลูกนี้ทุกคนก็จะมีการสังสรรค์กันนิดนึงนะคะ แต่เซอร์ไพรส์ของพี่ก็คือว่าลูกชายของพี่และเพื่อนๆจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ชายทะเล จบไปแล้วหนึ่งวันในภูเก็ต อ่า วันที่สองรู้สึกคิดถึงเพื่อนเก่า เลยไปหาเพื่อน พาไปเลี้ยงแถวนั้นแหละนะจำได้ว่าติดทะเล บรันดีโอ้ทุกอย่างดีรสนะ พี่จัดซะเรียบนะ เมาให้เต็มที่อะกะว่าอย่างนั้น ฉลองให้หนักหน่วงหน่อย เพราะอะไรครบห้าห้าพอดี <laughs> พอตอนจะกลับเพื่อนบอกว่า เออ ยังไม่อยากจะกลับเลย ไปเดินเล่นกันมะ อ่ะ เพื่อนชวน ไอเราก็ไม่รอช้าและก็ไป เอาไปก็ไป ไปเดินด้วยกันนะคะ พอไปเดินเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ออกตัว ไปคนแรกแหละ พี่ก็เป็นคนที่อยู่หลังสุด เดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลัง อืม ตอนที่อยู่หลังสุดเนี่ย ก็เดินไปได้สักพักหนึ่ง โอเค เพื่อนก็เดินรับลมกันไป เราก็เดินตามต่อยๆไปใช่ไหม อ่า เดินเล่นสักพัก พี่อยู่หลังสุด มันฉนวน เอ๊ะ มันงนงนยังไงไม่รู้ แกก็บอกว่า เสียงภาษาอังกฤษมาเป็นช่วงๆเลย แกพูดอย่างเงี้ย เหมือนคำด่าเฮ้ มันใครด่าเอ๊ ไอเราก็หยุดนิ่งชะงักไปนิดนึง เหมือนกับเสียงต่างชาติแถวนี้เฮ้ อ่ะ พอมองกลับทุกคนเอ้ย แม่เจ้า
ทีแรก
เห็นหน้าตาแดงกรำร่างใหญ่ ตอนแรกนึกว่า อุ้ย เจอดีแล้วเรา จะทำยังไงดีล่ะ จะวิ่งหรือจะทำยังไงดี คิดว่าท้าวเทพสุวรรณแน่ๆ ไอเราก็ขำแล้วทีนี้ <laughs> ทุกคน <laughs> เหมือนยักษ์เลย แต่ก็ยังได้ยินเสียง อืม ด่าอยู่สักพัก ได้ยินเสียงผู้หญิงด่ามาอีก เอ้า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น พอมองไป อ๋อ เอาแล้วสิ เราเจอแล้วใช่ไหม เลยรู้สึกตัว แต่ก้าวขาไม่ออก เพื่อนรีบวิ่งมาฉุดวิ่งเลยเพื่อนมาประชันชิดตัว
พอเพื่อน
สร้างเมา พี่กลับมาเกือบปีแล้ว เออ ลืมแล้วด้วยแต่ว่าเห็นข่าวจำแม่นเลย ตาแบบนี้ หน้าแบบนี้ พี่ปรงอนิจจังเลยน้องมุ้ย เขาด่าแบบหยาบคายมาก เพื่อนแปลนี่แหละน้องมุ้ย
ฟัง
พี่พูดได้คำเดียวจริงๆ เวรกรรม เวรกรรมเนาะ ไม่นึกไม่ฝัน เจอกันอีกครั้งในข่าวใหญ่เลยใช่ไหม อืม จริงน่ะ นี่ประสบการณ์วันเกิดนะ ร้อนมาก <laughs> ทีแรกก็สตาร์ทว่าจะวิ่ง แต่วิ่งไม่ออกขาก้าวไม่ไป กลัวนึกว่าเจอของดี แต่ที่ไหนได้ ไอ้ผัวเมียคู่นี้แหละที่มันออกข่าวไปเมื่อไม่นานมานี่เองนี่แหละน้องเอ้ย เจอจังๆ คิดว่าจะไม่มีโอกาสจะได้เจอเขา คราวนี้มาปกใหญ่เลย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง อ่ะ พี่ อ่า พี่คนนี้เขาก็เลยให้แบบคือด้วยความที่โมโหสุดขีดทุกคน เราไปเจออะไรแปลกๆเนาะ อ่ะ ตรงๆเลยนะ พอสรุปเรื่องราวพี่เขาไปงานวันเกิดทุกคน งานวันเกิดที่ลูกทำเซอร์ไพรส์ขึ้นมา แล้ว อ่า พอเสร็จจากงานวันเกิดก็ไปเจอเพื่อนเก่านะ ด้วยความคิดถึงคะนึงหา ไม่เจอกันนานหลายปีก็ไปเที่ยว พอไปเที่ยวก็จัดฉลองกันอีกนะคะ ดื่มเมาไม้ได้ที่ ก็เลยไปเดินต่อกันที่ชายหาด พอไปเดินผ่านน่าจะเป็นช่วง เอ่อ ผ่านหน้าบ้านหรือหลังบ้านเขานะคะ ที่ชายหาดที่เป็น เอ่อ <laughs> ที่เป็นบันไดเจ้ากรรมอะทุกคน เออ นั่นแหละ น่าจะเจอตรงนั้นแหละ โดนด่ามาเลย ด่าแบบคำหยาบคายไม่ให้เกียรตินะคะ ว่าใครเป็นใคร เราก็คิดในใจแค่ว่า เอ้า ไม่เป็นไร พอมันจะซวยมันก็จะซวยของมัน ถึงบทนี้แล้วเราจะทำยังไงดี อ่า ก็แค่นั้นนะคะ พี่ตรัสรู้แค่นั้นเลยน้อง พี่บอกเลยว่าเกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าเจอผู้ชายแบบนี้อีก โอ้โห ทุกคน มันเกินไปไหมอ่ะ ถ้ามีเรื่องระหองระแหงขนาดนี้กับทุกๆคนไปเรื่อย มันใช่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าเป็นเราเราเราจะทำยังไงดีอ่ะ เออ แต่ว่าล่าสุดบอกเลยนะว่าหืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสวรรค์มีตาเนาะ ถ้าคนไหนไม่ดีก็คือไม่ได้ตัดผ่านนะ เขาเห็นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวีซ่านะคะ โดนเพิกถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ รออย่างเดียวคือรอทำการนะทุกคน คือเนี่ยแหละสอบสวนหนักอยู่นะคะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือ ต้องดำเนินคดีต่อนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการฝากขอนะคะทุกคนนะ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เราไม่รู้ว่าจะทำ เอ่อ เขาจะต่อวีซ่าได้ต่อไหม แต่ที่แน่ๆน่ะ น่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้าต่อนี่คือต้องมีเกี่ยวข้องกับเนื้อหาตรงนี้อีกแน่นอนเลยนะคะ ถ้าต่อก็คือไปอยู่ในกรงนะคะ แล้วก็ออกจากนอกกรงก็คือส่งกลับไทยแน่นอน ทุกคนบาปกรรมมันมีอยู่จริงนะคะ ถ้าเรามาอยู่สังคมไหนก็ตามไม่อยากจะเจอคนแบบนี้ เราก็เหมือนกันนะ มาอยู่เมืองนอก เราก็ไม่ใช่ไปกลางกับใครทุกคนอย่างนั้นนะทุกคน เออ ต้องเข้าใจนะ มาอยู่เมืองเขาเราก็ต้องทำตัวให้กลมกลืนกับคนของเขาด้วย ไม่ใช่จะเอาตามใจฉัน ฉันเด่น ฉันดี ฉันเก่งล่ะ อืม ไม่ได้ ถึงเราดีขนาดไหน ถึงเราเก่งขนาดไหน ก็อย่าลืมว่าเราเป็นคนนอก เราไม่ใช่คนใน ถ้าคุณดีคุณก็ดีสำหรับพอประมาณ ถ้าเก่งก็คือเราก็ต้องนอบน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ใช่ว่าหัวเด็ดตีนขาด ฉันก็เป็นคนเก่งและก็เหนือคุณอยู่แล้ว รวยก็รวยกว่าคนอื่น ไม่ใช่ อย่าไปทำตัวกลางอย่างนั้นนะคะทุกคน นี่แหละคุณจะได้เจอของดีนะคะ เจอแน่ๆ เจอของแท้แน่ๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าสาวสว่างจะเอาอะไรนำมาเล่านำมาเสนอกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ